เรื่องนี้เป็นเรื่องของมด หญิงสาววัย สามสิบสอง ปีสะใภ้บ้านตระกูลเก่าแก่ในต่างจังหวัด มดแต่งงานกับเอก ลูกชายคนเล็กของบ้าน เอกมีพี่น้องอีกสามคน แม่ของเอก ป้าทอง เป็นผู้หญิงปากร้าย ไม่เคยพอใจลูกสะใภ้คนไหน ตั้งแต่วันแรกที่มดย้ายมาอยู่บ้านสามี ป้าทองก็เริ่มจับผิดทุกอย่าง ทำไมหุงข้าวแข็งจัง หุงก็ไม่เป็น ถูบ้านยังไงฝุ่นยังติดอยู่นี่ ถูก็ไม่เป็น ซักผ้ายังไงเสื้อผ้าแม่ยังมีคราบ ทำอะไรก็ไม่เป็น มดกลืนน้ำตา พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ตื่นตีสี่ทำกับข้าว ล้างจาน ถูบ้าน วันหนึ่ง มดทำแกงจืดให้ป้าทอง ป้าทองชิมคำเดียว แล้ววางช้อนลง เดินไปเทลงถังขยะต่อหน้า ไม่พูดอะไรสักคำ แต่สายตาที่มอง มันบอกทุกอย่าง ห้า ปี มดไม่เคยได้ยินคำว่าขอบใจแม้แต่ครั้งเดียว เอกสามีของมดรู้ทุกอย่าง แต่ไม่เคยพูดอะไร อดทนหน่อยนะ แม่แกก็แบบนี้แหละ ไม่ต้องไปถือสา พี่ๆของเอกก็เหมือนกัน แต่งงานแล้วแยกบ้านออกไปหมด ไม่มีใครอยากอยู่กับแม่ เหลือแค่มดกับเอกที่ต้องดูแลป้าทองทุกวัน เพราะเอกเป็นลูกคนเล็ก และมดเป็นสะใภ้ที่ไม่ดีพอ เดือนที่แล้วป้าทองล้มในห้องน้ำ หัวกระแทกพื้น ต้องส่งโรงพยาบาลด่วน หมอบอกว่าอาการหนัก ต้องนอนพักรักษาตัวอย่างน้อย สาม เดือน ต้องมีคนดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอกโทรหาพี่ๆทั้งสามคน ขอให้มาช่วยดูแลแม่ พี่ติดงานไปไม่ได้หรอก ลางานแล้วเงินเดือนจะหาย พี่ก็มีครอบครัวต้องดูแล เมียพี่ไม่ให้ไปเฝ้าหรอก พี่อยู่ไกล เดินทางลำบาก แล้วพี่ก็ไม่ถนัดดูแลคนป่วย ลูกแท้ๆสี่คน ไม่มีใครมา ทุกคนมีข้ออ้างที่ฟังดูสมเหตุสมผล แต่เหตุผลจริงๆ คือ ไม่มีใครอยากแบกภาระ มดลางานไม่มีกำหนด เธอนั่งเฝ้าป้าทองทุกวันทุกคืน ป้อนข้าว เช็ดตัว พาเข้าห้องน้ำ ให้ยา ทุกอย่าง สองเดือนผ่านไปป้าทองดีขึ้น เริ่มลุกนั่งได้ เริ่มพูดได้ วันหนึ่งป้าทองตื่นขึ้นมาตอนดึก เห็นมดนั่งหลับอยู่ข้างเตียง มือยังจับมือป้าทองอยู่ ป้าทองมองหน้าลูกสะใภ้คนที่เธอด่าทุกวันมาห้าปี น้ำตาไหล มด แม่ขอโทษ ห้าปี แม่ด่าลูกทุกวัน บอกว่าลูกไม่ดีพอ แต่วันที่แม่ล้ม ลูกแท้สี่คนไม่มา เหลือแค่ลูกสะใภ้ที่แม่ด่า นั่งเฝ้า ลูกแท้ไม่ดีพอสักคน แต่ลูกที่แม่ว่าไม่ดีพอ กลับดีกว่าใครทั้งหมด ตั้งแต่วันนั้นป้าทองไม่เคยด่ามดอีกเลย เธอบอกกับใครต่อใครว่า ลูกสะใภ้ฉันดีกว่าลูกแท้ ส่วนพี่ๆทั้งสามคน พอรู้ว่าแม่หายดีแล้ว ก็โทรมาง้อ ไม่ต้องมา ตอนแม่ล้ม พวกแกอยู่ไหน ป้าทองเขียนพินัยกรรมใหม่ ยกบ้านและที่ดินให้มดกับเอก แต่มีเงื่อนไขว่าให้มดดูแลบ้านหลังนี้ต่อไป และถ้าพี่คนไหนลำบากจริงๆ ให้มดช่วยเหลือตามสมควร ป้าทองบอกมดว่า แม่ไม่ได้ให้เพราะแม่โกรธลูกคนอื่น แม่ให้เพราะลูกสมควรได้ เรื่องของมดสอนเราว่า ความดีไม่จำเป็นต้องประกาศ มันจะแสดงออกเองในวันที่มันสำคัญที่สุด และบางครั้งคนที่ถูกด่าว่าไม่ดีพอ กลับเป็นคนที่ดีที่สุดในวันที่คนอื่นหนีหมด ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณคิดถึงใครสักคน ส่งต่อให้เขาได้ยินนะคะ